อร่อยมาก ค่ะ หนังแซลมอนกรอบอร่อยมาก
เห็นไหมที่รัก
ดี
ต้องซื้อมาที่บ้านบ้างนะ
ใช่มันดี
อืม ก็เป็นกำลัง อันนี้ให้
นะคะอยากให้ทุกคนถ่ายภาพก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาร้านนี้เนาะ ค่ะ
ไป
อร่อยนะคะ
ถ้าเราต้องดูแลด้วยจะได้มั่นใจ ที่ไหนที่อะไรขึ้นเหรอ เอาในกล้องเนี่ย
อ๋อ
เมื่อก่อนที่เขาจะมาทำคลิปกับผมเขาเคยทำเค้ก ผมเป็นคนที่ไม่ได้กินเค้กนะแต่เมื่อไหร่ที่เขาผมกินเกือบหมดเพราะอร่อยมาก
หันหันกล้องเข้าหาตัวเองหน่อยได้ไหมคะคุณโดมขาหันกล้องเข้าหาตัวเองนิดนึงได้ไหมคะ
คนนั้นแหละครับคนนั้นแหละครับ ร้านนี้ที่ไหนน่าสนใจที่สุดครับ รถถัง
รถถัง
ทำไมชื่อรถถัง โอ้ชิ้นเท่าไหร่ครับ สามสิบร้อยเอามีหนึ่งอันแล้วที่ไหนอีกครับ นี่อะไรเอ่ย
ไปหมดแล้วไปหมดแล้วขึ้นมาได้แล้ว ไม่บังเขาแล้ว
เอาส้มไปอีกหนึ่งหนึ่งให้ชิ้นหนึ่ง
บอกเลยนะคะว่าร้านนี้นะคะ
คือผมเนี่ย
ได้นะคะ